มาดู พี่เสืออีกหนึ่งคันนะครับ จาก น้องเอ็มแม่กลองช่างเอ็มนะครับ วันนี้เจอเจ้าของด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
สั่งเลยพริกทอดล่าแหลกอร่อยจริงต้องลองแดกแล้วคุณจะรู้จักจะรู้จัก เอ ดี เอ็ม ของต้องมีสินค้าดีมีคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ
ชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ฟิล์มครับผม
ฟิล์ม ฟิล์มมีฟอร์จูเนอร์คันใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแต่ยัดหน้าดูนะ ไปเที่ยวกับเบนซ์นี่ยัดอย่างเดียวเลยพี่เห็นนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีคันนี้หนึ่งคัน
ใช่ครับอันนี้เอาไว้ลุยหนักครับ
อ่า คันนี้ทำก่อนหรือว่าทำหลัง
ทำหลังครับก็เราเริ่มจากวีเอ้ฟอร์จูเนอร์ยกสอง
ทำหลัง อ่า
แล้วไปลุยแล้วบางทีบางที่มันไปไม่ไหว
อ่า
ก็เลยทำคันนี้ขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับไว้ลุยหนัก
อย่าบอกกับเบนซ์ป้ายยานะ
เบนป้ายยาอีกแล้วครับผม
<laughs> แต่มัน
ป้ายยาไอเบนป้ายยาเราก่อนเราไปทำเราเบนก็มาเอาหาวังคารมาเล่นอีกคันหนึ่งเบนก็มีไทเกอร์เหมือนกัน
อ่า คืออย่างเงี้ยเอาไว้ลุยหนัก
ใช่ใช่ครับ
อ่า ถ้าไอ้ไอ้ฟอร์จูเนอร์เราก็เอาไว้แบบทั่วไป
ใช่ไว้เที่ยวอุทยานลุยทั่วไปอะครับ
อืม เพราะว่าจะเอาสองคันมาเที่ยวสไตล์เดียวกันไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวครับ
บางจุดมันไปไม่ได้นะ
ใช่ใช่ครับ
เอ้า เดี๋ยวไปถามรายละเอียดหน่อยคันนี้ทำที่อู่เอ็มมานานยัง
ครับผม ทำมานานแล้วครับประมาณปีหนึ่งครับพี่
ปีหนึ่ง อุ้ย ก็ไม่นานเนี่ยนะ
ไม่นานครับพี่ได้ลุยไปหลายป่าแล้วครับ
โอ้แต่ แต่ดูแล้วรถบอบช้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เป็นไงประทำแล้วโอเคไหม ชอบเลยไหม
ก็โอเคครับพี่เราเราชอบลุยอยู่แล้วเราชอบไปเที่ยวป่าเที่ยวอะไรกันอยู่แล้วก็เลยแบบได้ไปเปิดที่ใหม่ๆที่แบบ
อ่า อ่าอ่า ที่เราไม่เคยไป
ใช่
อืม
มันรถทั่วไปไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า ก็คือการเที่ยวป่ามันมีทั้งแนวแบบไม่หนักมากแนวหนักมากแต่วันนี้มันสามารถเข้าไปที่ลึกๆหนักๆได้
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
แล้วก็ บวกกับทำรถที่น้องเอ็มแล้วถูกใจไหม
ถูกถูกใจครับพี่ก็ได้ทรงสวยด้วยครับผม
สวยมาก เออ สุดยอดนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดงานนี้นะ อ่า ตัวนี้เป็นอะไรครับไทเกอร์
ไทเกอร์ครับ
อืม ไทเกอร์ปกติมันจะไม่ใช่หน้านี้เนาะ
ไทเกอร์
อันนี้เรา
ใช่ใช่ครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นไฟตอนไฟเรียบอันนี้ก็เป็นไฟหลุม
มา อ่า อ่า อืม
ครับผม
แล้วก็กันชนก็คือง่าย
กันชนก็ของพี่เอ็มพี่เอ็มทำให้หมดเลยครับผม
อ่าก็คือง่ายๆว่าให้ให้เอ็ม
จัดทรงให้
ว่าจัดส่งให้เลย
ใช่ครับพี่
โดยที่เรามีหน้าที่ขับอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับพี่
แล้วถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจครับพี่ทรงสวยเลยครับพี่
อืมหล่อมากอ่า เพื่อนๆดูนะครับ นี่ให้พี่กบให้ดูไกลๆนะ นี่ให้ดูไกลๆนะครับ ตัวนี้เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมไหม
เครื่องเดิมครับพี่
อ่า
ดูไหม
ดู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  เดี๋ยวดูเครื่องก่อน เพราะตัวรถแต่มัน สวยมากนะครับ อืม
แป๊บนึงครับชุบชุบชุบ ชุบแป๊บนึง
เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ จากทำจากน้องเอ็มนะ ช่างเอ็มแม่กลองนะครับ
แอบ
แต่ละคันต้องบอกว่าสวยๆทุกคันเพื่อนๆ
แป๊บนึงพี่
แล้วก็จะเป็นสไตล์
อ่าไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
สไตล์หมอบ สไตล์แบบเข้ารูป
ชุบชุบ
สไตล์ไม่เทอะทะนะครับ สไตล์ช่วงล่างสวย เก็บทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานเชื่อม
อืม
แล้วก็สายหมอบไม่ได้สูงมาก ดูกัน
ไม่
อ๋อ ยังเป็นเครื่อง สอง เค เอ้ย หนึ่ง เค ดี
หนึ่ง เค ดี ครับ พอมันเร็วทำเทอร์โบใหม่ครับ
อ่า ความเร็ว อ๋อ
ครับ
ยางใหญ่ก็ต้องก็ต้องทำเนาะ
ใช่ เป็นขึ้นโบคู่ไป
อ่า แต่ข้างในยังเป็นตัวเดิมไส้เดิม
เครื่องเดิมครับผม
อ่า มีอะไรบ้างในการโบ
มีโบสามพัน
หัว
เอฟ ห้าโบคู่
หัวฉีด
โบหัวฉีด มีใส่ปั๊ม
อ่า อืม
เหมือนคันนี้มีแคม
อ๋อมีแคมด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำแค่รอบเครื่องนะครับ ไม่ได้รื้อไส้ไม่ได้ทำ
อ่าอ่า
ครับผม
ก็ก็ไม่ช้ำเนาะแค่แค่นี้ก็พอแล้วมั้งพี่ว่า
ไม่ ใช่ใช่ครับผม
เราสำหรับเราเที่ยวนะ
เพราะว่าตอนไปลุยมันก็ใช้เกียร์ slow มันก็แบบไม่ได้เป็นภาระเครื่องมากครับผม
ไม่จะ อ่า ทำระบบน้ำมัน
ครับ
อืม ไม่อยากถามงบประมาณ น่าจะหลายตังค์อยู่
<laughs> แล้วทำไปค่อยๆทำดีกว่าทำไป
อ่าแล้วก็ค่อยๆเติมเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เครื่องจบแล้ว
ใช่ครับใช่ครับพอขับได้ใช่ครับ
อ่าช่วงล่างจบแล้ว พร้อมลุย
ครับผม
พร้อมเที่ยว อืมสุดยอด
ครับ
แล้วก็มี
วินครับ
วินอ่า
ครับ
เอ็มสังเกต
วิน
เอ็ม จะต้องเป็นจับแปดสองนะ
ใช่ครับก็
ยังไงมันต้องอยู่หน้ารถนะ แม่งยิ่งมองตัวนี้ยิ่งกันชนของเอ็มนะมองแล้วมีเสน่ห์มากเพื่อนๆนะครับ นี่ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงเลยนะครับวันนี้ชอบไหมงานงานนี้ชอบไหม
ได้ครับ ชอบชอบครับชอบ
จริงๆมันเป็นงานที่ดีมากนะ
ใช่
พบปะสังสรรค์นะ
ใช่ครับได้มาดูรถสวยๆของเพื่อนๆนะครับ
พูดคุย อืมดูแนวทางด้วย
ดูแนวทางดูแนวทางบางทีเราอยากไปแบบเอ้ยสนใจรุ่นนี้ใครชอบรุ่นนี้อะไรก็มาดูว่าเขาแต่งแนวไหนกันถูกใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
อืมใครใครที่ยังไม่เคยมาปีหน้าลองดูนะ
มามาต้องมาครับผม
อ่า ต้องมาครับ ไม่มาถือว่าพลาดนะ
ใช่ครับ ใช่
เพื่อนๆดูมีแต่รถหล่อๆงั้นนะไม่จำเป็นต้องเป็นรถออฟโรดนะรถธรรมดาก็มาได้นะพี่ดูนะ
ใช่มามาดูก่อนครับบางทีเราเรายังแบบไม่ไม่ไม่รู้จะเลือก
อ่า แนวไหน
รถรุ่นอะไรทางไหนอะไรเงี้ยก็มาดูแนวทางก่อนว่าเอ้ยเราคิดว่าจะแต่งงี้นะเอ้ยมีคนแต่งเหมือนเราเลยเราชอบไหมถ้ามันออกมาทรงนี้อะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม เนี่ยเยอะเลย
แล้วเราก็ ใช่ใช่หลายรุ่นหลายแนว
มีให้เลือกหลายแนวเลย อืมรถบ้านรถตลาดรถแต่กับข้าวก็มี เนี่ยนาวาร่าคันนี้พี่ชอบมากเลย
<laughs> ครับ
มองไม่มีอะไรแต่ไม่มีเสน่ห์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมแนวครับผม
อ่าแนวออสซี่หน่อยเนาะ เอออ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างหน่อยขอดูช่วงล่างหน่อยนี้
ครับผม
อันนี้เป็น วี เอ็กซ์
วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับหน้าหลัง
อืมอืมอ่าเพื่อนๆดูงานของ เอ็ม นะ อันนี้พี่ไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับ ผลงานเขาการันตีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
จริงๆนะนะครับเนี่ยรถก็ไม่ได้สูงมากนะ อ่ากำลังแบบทรงแม่งเท่นะครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญแม่งก้าวขึ้นรถง่าย อย่างคันนี้ก็ เอ็ม
ไม่สูงมากใช่ครับผม
อ่าคันนี้ก็ เอ็ม นะครับ
ทำสวยพี่เอ็มดูแลดีด้วยครับ
อ่า
มีพาแบบแบบเวลาเราไปกันหลายๆคนเงี้ยไปเที่ยวป่าไปเที่ยวอะไรเขาก็
อ่า
นี่เคยไปเผาขาดอยู่บนอะไรนะตัวไม่ใช่ตัวเพ่งเหรอ
ที่ไหนเอ่ย ถึง ถึงกับเผาเผาขาดเลยเหรอ
ครับไอ้ตอนนั้นไปผ่าตัดตัวเพ่งเออ
อ่า ตัวเพ่งโหตัวเพ่งเอาเรื่องนะ
ครับผม ใช่
หน้าฝนเอาเรื่องนะ ต้องรถอย่างนี้แหละ ถึงจะไปได้
<laughs>
ถ้าเป็นแบบว่า Fortuner เราก็คงไม่ work อ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้
บะไลหมดอ่ะ
<laughs> แล้วเลยเพลาขาดอยู่บนเนินเลยดีพี่เขาเตรียมอะไรเตรียมอะไรก็เปลี่ยนกันบนเขาเลย
อ่า อืมอืมอืม
สุดยอดสุดยอดประทับใจน้องอีกคันนึงเกียร์แตก
พี่พี่ดูอยู่ ดูคลิปอยู่คลิปนั้นอ่ะ
<laughs>
อ่าเพื่อนๆดูนะครับ ดูเอ็มจัดทรงเด็กทั้งยังหล่อเนี่ยสวัสดีครับ เจ้าของเห็นเจ้าของก็ภูมิใจนะ ได้รถที่เราต้องการนะและที่สำคัญลุยได้จริงนะ
ใช่ครับพี่ ครับ
อ่าไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ อยู่ที่ว่า พอสวยแล้วคุณจะกล้าไปลุยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นี่มาดูกันมาดูบันไดข้างเขานะครับ อันนี้ก็พี่เอ็มก็ดีไซน์ให้
ใช่ครับพี่
อ่า สวยนะเพื่อนๆ เข้ารูปนะครับ ไม่ได้ล้นไม่ได้ในแนวแบบพวกออสซี่อเมริกาเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ช่วงล่างก็เคลียร์
ใช่
นะครับ
แต่นี้ลุยไปหลายรอบแล้วครับพี่ตอนทำใหม่นี่ ชุบน็อตทุกตัวทำสีหมด
อ๋อ ก็คือชุบซิงค์หมดเลย
ใช่ใช่ครับพี่
เอาง่ายๆว่าลักษณะเหมือนรถป้ายแดงแหละ
ก็ถ้าเหมือนแบบมันไม่กล้าลุยอะพี่แต่เราทำมาเราก็ต้องลุย
ถ้าเป็นพี่นะ แต่มันต้องทำใจก่อนไง
<laughs> ใช่ครับ
หล่อมากเพื่อนๆครับ ดูกระบะเอ็มเขาตัด กำลังแบบ balance มันไม่ยังได้นะ
ครับ
หน้าหลังแบบ ใช้คำว่าเที่ยวด้วยโชว์ด้วยด้วยได้เลย นี่ อ่า แม็กอะไรนะครับ ออฟศูนย์
เอ่อลบห้าครับพี่
เอาลบห้าเหรอ
ครับ หกครึ่งถ้าจะไม่ผิดนะพี่
เออ ก็ล้นกำลังโอเคนะ
ครับ
อืม เพราะถ้าศูนย์น่าจะเยอะกว่านี้ไหม
เอ่อศูนย์มัน ใช่ครับพี่ผมอืมมันตอนนั้นได้ประมาณนี้มาเลยตอนนั้นไม่อยากใส่ล้อกว้าง
อ่า มันก็จะ แต่ เอ้ยแต่กำลังสวยพี่ว่า
ครับก็เลยหาล้อแคบมาได้หกครึ่งอันนี้
อืม เนี่ยเพื่อนๆดูกันชนเอ็มเลย
อืม
พี่ไม่รู้จะติดตรงไหนวะ พี่ชายกับพี่ชมอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะชมน้องนะมันรถแม่งได้อะ เห็นแล้วกิเลสอะ แต่ก็งบประมาณก็น่าจะเอาเรื่องอยู่
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังเลย
ครับ
อึ๊บ อ่าก็เป็น วี เอ็กซ์ เนาะ
ใช่ครับ
อ่า วี เอ็กซ์ นะครับแปดสิบ แหนบพ่นสีโช้คของอะไรอ่ะโรบัสไอ้ไอ้นี่
ฮอตบิดครับ
ฮับบิทอ่า
ฮอตบิดหน้าหลังคันนี้
ฮับบิท sub tank หน้าหลังเลยไหม
ครับ
อ่าอ่านะครับ sub tank ข้างบนแล้วก็มีติดตั้ง
วิน อืม
เอ ดี เอ็ม
ครับ
หมื่นสามพันปอนด์ด้านหลัง อ๋อดึงออกนี่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า คิดว่าดึงไปหน้าด้วยหลังด้วย
เปล่าเปล่าอันนี้ไว้ข้างหลังอย่างเดียว
อ่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นเกียร์อะไรออโต้ธรรมดา
คันนี้เป็นออโต้ครับ
อ๋อเป็นไง
ไม่เราไม่ได้ทำลุยโหดมากพอดีมีลูกแล้วก็ลูกชอบเที่ยวด้วย
ออโต้ขับ อืม
เราก็เลยแบบเอ้ยเอาขับสบาย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะพี่ถามจริงออโต้มันลุยแล้วมันได้แรงใจเราไหม
มันมันไม่ได้อารมณ์พี่อ่ะมันต้องต้องยอมรับว่ามันเวลาลุยมันไม่ได้อารมณ์เท่าเกียร์ธรรมดาที่แบบชักคลัตช์
อ่าใน ใน จากคาสวนเกียร์อะไรเงี้ยใช่ไหม
สวนเกียร์ได้เลย ครับผมแต่เราแบบ
อ่า
เราก็ไม่ได้คือมีรุ่นน้องอีกคนนึงก็เป็นเกียร์ธรรมดา
อ่าอ่า
มันก็บอกว่าโหกว่าจะถึงป่านะพี่ขาผมล้าไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าพอเป็น weight รถประมาณเนี้ยเครื่องเราก็ต้องทำไงพอเครื่องทำปุ๊บมันก็จะตามมาว่าคลัตช์ก็เริ่มแข็งหน่อยแล้ว
อ่า
ครับผมมันก็เลยจะขับเหนื่อยแต่ผมเอาแบบเอาขับสบายดีกว่า
เอาจริงๆแล้วเกียร์ออโต้ลุยได้นะถ้าไม่ได้ตะบี้ตะบันยัดนะ
ใช่ใช่แต่บางทีเหมือนแบบถ้าลงบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเกียร์ออโต้อาจจะเสียเปรียบ
อ่าพี่ว่าสบายเลย เสียเปรียบอ่า
แต่ถ้าแบบขึ้นเนินขึ้นหินอะไรอย่างเงี้ยออโต้สบายกว่า
อ่า
เพราะว่าเกียร์ธรรมดาคาเนินอยู่อย่างเงี้ยเกียร์ธรรมดาต้องแบบโอ้ค่อยๆไต่ขึ้นไป
แต่ออโต้นี่สบายเหยียบคันเร่งอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกอะไรถ้าเป็นธรรมดานี่อีกข้างข้างซ้ายคลัตช์ข้างขวาคันเร่งให้สัมพันธ์กัน
ถ้า เกียร์อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าขึ้นเนินอ่ะ
อ่า
เท้าก็ต้องอยู่เบรกด้วยเพื่อไม่ให้รถไหลแล้วก็ค่อยปล่อยคลัตช์แล้วต้องไปเติมคันเร่งอีก
ใช่ ใช่เนี่ย เออนั่นแหละ <laughs> แต่ออโต้แม่งเหยียบคันเร่งอย่างเดียว่
ใช แต่แบบบางทีแบบไปลงบ่อลุยโคลนอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าเกียร์ธรรมดาที่แบบ
อ่า
ซัดตัดไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
ใช่ แต่พี่ว่านะพี่ว่าออโต้ขับสบาย
ครับผมเออ
ยิ่งเป็นปีนเนินนะโหแม่งชิลมากเลย
มันไปแบบแบบเวลาเราไปเที่ยวมันไกลด้วยพี่ขับรถสามชั่วโมงห้าชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เกียร์ออโต้นะพี่
เกียร์ธรรมดาก็ไม่ไหว
<laughs> เอาขับสบายดีกว่า
และคันนี้ก็อันนี้ก็คำที่เอเหมือนกัน
ครับครับ
ก็จะเป็นสไตล์สายหมอบคล้ายๆกันนะครับ
ใช่อันนั้นยางสามเจ็ด
อ่าสามเจ็ด
อันนี้สามแปดครึ่ง
โอ้แต่พอพอเทียบกันจริงสามแปดใหญ่กว่าเยอะเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าแบบมันเหมือนแทบจะเท่ากันนะ
ใช่ใช่
แต่เพื่อนๆดูนะใหญ่กว่าเยอะเลย ก็สวยสวยทั้งสองคันนะครับคันนี้ไม่รู้รถใครแต่สวยอยู่นะครับก็ทำที่เอเหมือนกัน โอเควันนี้ขอบคุณน้อง น้อง
ฟิล์มครับผม
ฟิล์มมากนะครับที่
ได้ครับสวัสดีครับ
ให้พี่กบมาถ่ายรถแล้วก็ดูรถสวยๆนะครับเพื่อนๆดูเนี่ย มีรถให้ดูเพียบ
เนี่ยอย่างครับถ้าสมมติเราชอบไทเกอร์เนี่ยมาดูได้เลยชอบแนวไหนนู่นคันนู้นแนวออส
เออเนี่ยโหไทเกอร์ อ่า
<laughs> แบบเลี่ยมๆแนวไหน
ออสซงออสซี่เนี่ยแต่มาดูเพื่อนๆปีหน้ามาดูกันนะนะครับปีหน้าก็น่าจะจัดอีกนะดูแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยน้องๆพี่กะเหรี่ยงจากเพชรบุรียังมาเลยครับเนี่ยโหจิ๊บคันนี้งามมากนะ จิ๊บคันนี้ก็งามเนาะ
ครับพี่ทรงดี
อ่า โอเคครับขอบคุณมากครับน้องฟิล์ม
ได้ครับสวัสดีครับ